เดี๋ยววันนี้นะคะ เอาใหม่นะ ครูจะอธิบายใหม่ฟังดีๆนะคะ เดี๋ยวไม่เข้าใจ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนชูป้ายให้นักเรียนแบบนี้ นักเรียนก็อ่าน ทออะทะ ลอเอเลทะเล เสร็จเรียบร้อยครูก็จะเก็บไม่ให้ดูละ นักเรียนก็ลงมือเขียน โอเคไหม โอเคไหมคะ โอเค วิธีเขียนก็คือให้นักเรียนเขียน สมมติว่านี่คือหน้ากระดาษของนักเรียนใช่ไหม สมมติว่านี่คือหน้ากระดาษของนักเรียน สมมติว่าครูให้ไปแล้วหนึ่งคำ หนึ่งคำนักเรียนก็เขียน หนึ่ง ทะ เล โอเคไหม
โอเค
ต่อไปคำที่สอง ครูให้คำที่สองหนูก็เขียนลงไป ให้คำที่สามหนูก็เขียนลงไป โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ต้องเขียนตัวเลขนะ ตอนนี้ยังไม่ต้องเขียนตัวเลข ไม่ต้องเขียนอะไรทั้งนั้น ถ้าครูให้เมื่อไหร่หนูค่อยเขียน โอเค โอเคไหมคะ
โอเค
คำแรก เอาคำว่าทะเลก่อน ทุกคนนั่งดีๆ ถ้านักเรียนเขียนไม่ได้นักเรียนก็ต้องตั้งใจอ่านแล้วก็ตั้งใจสะกด แล้วตั้งใจดู ถ้าครูอ่านเสร็จแล้วครูก็จะเก็บเลย โอเค
โอเค
หนึ่ง คำที่หนึ่งหันหน้ามา สะกดพร้อมกันนะ ใครเขียนตอนที่ครูเอาป้ายชูขึ้น ครูจะปรับแพ้นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวครูจะย้ายโต๊ะไปอยู่โต๊ะอื่นเลย เพราะว่าแพ้ โอเค คำที่หนึ่ง ขออีกรอบ เขียนลงไป
เสร็จแล้วค่ะ
ถ้าใครเสร็จแล้ววางดินสอลง
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่ต้องบอก ใครเสร็จแล้วไม่ต้องบอกครูนะคะ วางดินสอลงครูจะดูเอง ถ้านักเรียนวางดินสอครบทุกคนแล้วแสดงว่าทุกคนเสร็จ ไม่ต้องปิดหรอก ไม่ต้องปิดค่ะ วางดินสอลง ถือว่านักเรียนเสร็จใช่ไหม ต่อไปคำที่สอง ตั้งใจดู ตั้งใจอ่าน เราจะอ่านสองรอบนะคะ หนึ่ง สอง สาม ขออีกรอบ พรวิมลปรับแพ้ 1 คะแนน พรวิมลกำลังอ่านแต่พรวิมลเขียนแล้ว พรวิมลปรับ 1 คะแนนแล้วนะ เขียนเลย ถ้าครูเอาสมุด ถ้าครูเอาป้ายคำของครูลงมาไว้แล้ว นักเรียนก็เขียนนะคะ คำที่สอง เขียนเลข 2 ให้ครูด้วยนะคะ รออะระบออัมบัมระบำ
เขียนแล้ว
เขียนแล้ววางดินสอเลย เขียนแล้วระวางดินสอเลยค่ะ ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกว่าใครเสร็จแล้วนะคะ
แม่คุณครู
ต่อไป ไม่ต้องบอกค่ะ วางเลย วางดินสอลง รอเพื่อนก่อน โอเค เสร็จหมดแล้วคำที่สาม ตั้งใจดูนะ ห้ามเขียนก่อนนะ ใครเขียนก่อนเดี๋ยวปรับแพ้อีกนะ ตอนนี้ปรับแพ้ 1 คะแนนละ
ของพี่มนต์ใช่ไหม
ใช่
ของพี่มนต์แอบดูแล้วก็ให้พี่มนต์ดูแล้วก็เขียน
พรพิมลเขียนตอนที่อ่าน เพราะฉะนั้นครูบอกว่าตอนที่อ่านห้ามเขียนใช่ไหม วางดินสอลง
วางแล้ว
วางแล้ว แล้วก็ไม่ต้องจับนะ ถ้าครูบอกว่าเขียนได้ เราก็จับดินสอ โอเค
โอเค
โอเค เดี๋ยวพรพิมลเราเอาใหม่เนาะ ยังไม่ปรับแพ้ ถือว่าพรพิมลเป็นคนแรกที่ทำผิด ทำให้เพื่อนรู้ว่าแบบไหนมันผิด โอเคไหมคะ ต่อไป โอ้ย คำนี้ง่ายมาก
อุ้ย แค่ทำคำที่สองลงมา
ไอ้คำนี้นะ อะไรเนี่ย ชนธิดาเธอทำอะไรของเธอ
ที่เอาสองลงมา
อ่ะ พอวางดินสอลง เสร็จแล้ววางดินสอลงเลย คำที่สองดู
กอ อา กา ทอ ที ทิ กา ทิ
ยังไม่ต้องเขียน ขออีกหนึ่งรอบ
กอ อากา ทอ ที ทิ กา ทิ
เขียนลงไป เฮ้ย ตื่นเต้นจังเลย ใครจะถูก ใครจะถูกทั้งหมดเนาะ วันนี้อยากได้กี่คำลูก
อยากได้
10 คำเองเหรอ
อยากได้ 20
อยากได้ 20 คำ ครูจัดให้ ครูจัดให้ได้
เสร็จแล้ว ครูบอกว่าอย่าบอก
วางดินสอลง ใครเสร็จแล้ววางดินสอลงเลยค่ะ
คุณครู
นั่งดีๆ
ครู ครู
อ๋อ อ๋อ โอเค เราต้องเห็นไหมครูบีมว่าให้นักเรียนอ่าน แล้วก็ให้นักเรียนดู แล้วให้นักเรียนเขียน นักเรียนต้องจำ โอเค
ตลอดเลย
เออ เยี่ยม เยี่ยม อ่ะ มา คำต่อไป เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ รอชนธิดาแป๊บหนึ่งนะคะ อ้าว เสร็จแล้ววางดินสอลง ใครเสร็จแล้ววางดินสอลง ใครยังจับดินสอครูไม่ให้นะ ครูไม่เปิดคำให้นะ อ้าว คำที่สี่ใช่ไหมลูก คำที่สี่ ง่ายมาก พรัง
ำดำสีดำ
เอามาอีกรอบหนึ่ง
ดอ อีสี ดำดำสีดำ
ลงมือเขียนค่ะ
ที่สี่ อันนี้ง่ายมาก
ทุกคนเก่งมากเลยทุกคนนี่ไม่มีใครลอกกันเลยนะคะเก่งมากๆเลยห้ามแอบดูเพื่อนนะคะเราต้องจำ
ดำสีดำเสร็จแล้วก็รู้ ดีใจจังหนู
โอเค มา เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอ
ผู้ชาลี
ผู้ชาลีแป๊บหนึ่ง
ผู้ชาลีเขียนผิด
คำต่อไปนะสัตว์ตัวนี้มันจะอยู่ในน้ำ ว่ายน้ำ
ปลา ว่ายน้ำภูเขา
อาศัยอยู่ในน้ำขึ้นบนบกมันก็ตายเดี๋ยวก่อน
รออาปา
พร้อมหรือยังเอาดินสอลง พร้อมแล้ว อีกหนึ่งรอบ เขียนไป เขียนไปเขียนไปนะคะเขียนไป เวลาเขียนนักเรียนก็พูดด้วยเมื่อกี้ฉันพูดคำว่าลอโอโลมออามาอย่างเงี้ยออกเสียงได้นะครูไม่ว่าอะไรเลยพูดดังๆเลยก็ได้นะ
มาพร้อมแล้ว
ต่อไปเราจะไป
ยังไม่เสร็จกันหมดแล้วมันดูสิ
เดี๋ยวครูไปเอาดินสอให้ใหม่น้องเนว
น้องเนวไม่เหลา ไหน ทำไมไม่เหลา
ครูเหลาดินสอไว้รอนักเรียนเยอะแยะไม่ต้องกลัวแต่ใช้เสร็จแล้วต้องคืนนะคะ
ใช่ไหมคะ ไหน ไม่สระอา
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
คำต่อไปนี้นะคะมันจะ เริ่มยากขึ้นแล้วนิดนึง
ง่ายมาก
แต่ว่ามันไม่มี
คือเลย
โอ้ยเห็นได้ไงอ่ะเห็นได้ยังไง
ก็เมื่อกี้ครูหันไปทางนู้นแหละ
เอาอันนี้คำนี้ดีกว่า อย่าเพิ่งเขียน
คำนี้ง่ายมาก
ง่ายมากเขียนลงไปอย่าผิดนะคะสระไอไม้ม้วนหรือสระไอไม้มาลายดูดี
ไม้ม้วน
เออ
นี่ได้ ผู้ชายมาล่อหนู พร้อมแล้ว ก็เธอก็ลอกอยู่
อ๋อ เดี๋ยว รอว่ารินดาก่อน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
รอก่อน รอก่อน เดี๋ยวครูจะดูนะคะ ใครวางดินสอ ถ้าทุกคนวางดินสอหมดครูจะเริ่ม
โอเคเว้ย
ต่อไป คำต่อไป
ทำไมตรงนี้มันไม่มี
สระนี้เป็นสระต้นต้น
สระต้นต้น
ใช่
สระอี คุณครู หนูจะเขียน 10 คำ
เจ้า
หนูก็จะเขียน 10
โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ รอผู้จรีแป๊บหนึ่ง ผู้จรีเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ววางดินสอค่ะ เสร็จแล้ววางดินสอ
นี่คือสระอะไร สระ
ไม่บอก
สระอะ
อันนี้นี่คือที่เราเขียนไปหมดแล้วแหละ
มันจะอยู่ข้างหลัง ไม่ต้องดูค่ะ มันไม่มีประโยชน์
ไปดู อย่าแอบดูนะ
ถ้าผู้ชลีวางดินสอ ถือว่าทุกคนพร้อม อ่ะ คำนี้นะคะ ทุกคนมีทุกบ้าน มีทุกบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่เราชอบดูมากเลย หนึ่ง สอง สาม
ทอ อี วี วอ อี วี ที วี
อีกรอบหนึ่ง
อา อี วี วอ อี วี ที วี
เก่ง อ้าว เก็บแล้วเรียบร้อย
ข้อที่ 7
สนุกไหมคะแบบนี้
สนุก ผู้ชายอย่ามาลอกสิ
อืม
ลอกตัวเองถูกใจเอง
แบบนี้นะคะ นักเรียนจะต้อง
โอ้ หนูเขียนสวยมากเลย เสร็จแล้ว
โอเค เกมของครูนี่มีประโยชน์ยังไง
สนุก
มันประโยชน์ ประโยชน์ โอเค สนุก
ประโยชน์
ใช่ ทำให้สมองดี ทำให้เราฝึกจำใช่ไหม ถ้าเราไม่ฝึกจำเนี่ย เราจะไม่จำอะไรเลย
และถ้าครูยังไม่ได้หนู แล้วก็เราก็ไม่รู้อะไรนะ แล้วก็ครูบอกว่า ทอ อา ทา ลอ เอ เล เราก็ไม่รู้ว่าสระอะไร
ใช่ ใช่
แล้วก็เขียนไปเรื่อย
ต่อไปเราต้องจำสระด้วยเนาะ โอเค คำต่อไป สระนี้เป็นสระท้ายๆ แล้ว
เขียนเลยก่อน
จะจำได้ไหมเนาะ หนึ่ง สอง สาม อีกหนึ่งรอบ เก็บแล้ว
ข้อที่ 8
<laughs>
ก็เสร็จแล้วค่ะ ข้อนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ไอ้เสร็จ หนึ่ง สอง ข้อนี้หนูผิด
อ่า
หนูยังไม่เสร็จ
อ่ะ รอก่อน รอก่อน
หนูผิดหนึ่งข้อเองนะ โอ้ย ได้เลขสอง หนูไม่ผิดสักข้อ
นั่งดี อย่าตีโต๊ะ อย่าตีโต๊ะ พิชลี อ้าว ให้ยืมยางลบครูก่อน ยางลบเป็นก้อนครูหายไปไหนไม่รู้ ไม่มีใครคืนครู
ยางลบมาแล้วก็มี มีในข้างล่าง
โอเค โอเค พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ต่อไปพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
นั่งดีๆ ค่ะ น้องๆ นั่งดีๆ หนึ่ง หันมาที่นี่สิคะ มองมาที่มือครูบีม หนึ่ง สอง สาม อ่านใหม่ เก็บเลย เก็บแล้วนะคะ เก็บแล้วนะคะ โอ้โห
แล้ว สระอา ก็ช้าช้า สระอา เสร็จแล้ว
โอเค สระที่จะพูดไปดังต่อไปนี้ สระที่ผสมพยัญชนะดังต่อไปนี้ มันจะอยู่ท้ายๆ มันจะอยู่ท้ายๆ แล้วก็มันจะกลายเป็นคำ ไม่บอก มันจะ เมื่อผสมกับพยัญชนะแล้วปุ๊บ มันก็กลายเป็นคำขึ้นมา คำนี้เนี่ย เราขับรถไปไหนเราก็เห็น
ครูคะ หนูจะผิด นี่โดนเด็กแล้ว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ พร้อมหรือยัง อ้าว
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
เดี๋ยว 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 รอคนก่อน เขาไม่วางปากกา วางดินสอค่ะ ครูจะดูว่าพร้อมไหม นักเรียนต้องวางดินสอลง
หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง สาม
สอ สาว ไฟ เสาไฟ
สระไอไม้ม้วนหรือสระไอไม้มลายเนี่ย อ่ะ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม
สอ สาว ฟอ ไอ ไฟ เสาไฟ มี แอบดูนะ หนูผิดสองข้อแล้ว เสร็จแล้วครับ สนุกมาก เสร็จแล้วค่ะ เขียนก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะที่เข้าใจ การเขียนผิดอันนี้ ที่ 10แล้ว ที่ผิดฟัง ที่ 10แล้ว ข้อที่ 10หนูผิดเอา คำที่ 11หนูเขียนจำนะ
อุ้ยครูเอาอะไรที่มันเป็นสามพยางค์ให้เลยดีกว่าวันนี้ ดูนักเรียนของครูจะเริ่มเก่งแล้วอ่ะ คำที่เราวันนี้เราเอา15คำพอไหม15คำเนาะคำต่อไปนี้คือคำที่11ใช่ไหมคะ ใช่อ่ะความพร้อมของครูครูจะดูที่การที่ทุกคนวางดินสอลงหมดหรือยัง
วางแล้วใครยังไม่วาง
รอผู้ชลีแป๊บหนึ่งอ่ะ หนึ่งเออเลิกชนธิดาทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวรอชนธิดาแป๊บ
มีเล่นเลย คนที่จะไม่ใส่ใครดู แล้วหนูก็จะเขียนข้อที่ 11
คำที่11เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งมีสามพยางค์หนึ่ง
แตงโม
ยังไม่วางดินสอยังไม่วางดินสอ
แตงโมใช่ไหม
สามพยางค์มีสามอย่างเช่นคำว่าพยางค์ อย่างเช่นวรการ ทัศกรอันเนี้ยเขาเรียกว่าหนึ่งพยางค์สองพยางค์สามพยางค์เฮ้ย ทัศกรทัศกรเก้าอี้มีสี่ขานั่งสองขาไม่ได้ค่ะ
เอา
หนึ่ง สอง สาม ขออีกหนึ่งรอบ เก็บ เจ๊เก็บเรียบนะคะวันนี้เจ๊เก็บเรียบ
มา ไม่ได้แล้ว ไม่ นี่ไง ขีดอะไรกัน อะไรวะ
ใครเสร็จแล้ววางดินสอลงจ้า ใครเสร็จแล้ววางดินสอลงนะจ๊ะ
แล้ว
เดี๋ยวถ้านักเรียนคะถ้าสมมติว่ามันไม่พอเนาะ
มันไม่มีมาต่ออีก
เดี๋ยวช่องครูหายไปไหน สมมติว่า อุ้ยมันเต็มแล้วค่ะครูมันสุดกระดาษของหนูแล้ว หนูก็ไปเขียนเจ็ดตรงนี้โอเคไหม
โอเค
ให้อยู่ในบรรทัดเดียวกันนะ นะคะ บรรทัดของเราจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เออใช่แล้วเพราะว่าเราเขียนหนึ่งบรรทัดเว้นหนึ่งบรรทัดถูกต้องไหมคะ ใช่ไหม ถ้าไปเขียนตรงนี้ถูกต้องไหมเนี่ย ใช่ไหม ไม่ใช่เนาะเราต้องเขียนตรงนี้ มันจะได้ตรงกับเพื่อนนะคะ ช่องนี้บรรทัดนี้เราก็ว่างไปให้หมดเลย
ว่างไปให้หมด
อ่ะ คำต่อไป เป็นผักชนิดหนึ่ง มีสองรสชาติ
มะละ
อุ้ยมีคนรู้ด้วยนะคะ มีทั้งแบบขมและแบบหวานหนึ่ง สอง สาม เอาไหม เยี่ยม
โอ้ ไม่ใช่เสร็จแล้วหนูเก่งนี่
เออเยี่ยมเยี่ยมอ่ะเขียนไปมออะมะรออะระมะระ โอ้ยไม่เอาไม่ตีโต๊ะค่ะไม่ตีโต๊ะ
ไม่ติดโต๊ะหนู
ไม่ตีค่ะน้องออม
รอเรือ
เดี๋ยว อ่ะ ต่อไป
เสร็จกลับบ้านเลยเหรอคะ
ดูก่อน ดูก่อนว่าคุณจะตรวจดูก่อนว่าใครทำถูกกี่ข้อทำผิดกี่ข้อนะคะ
แม่ถ้าทำผิดหมดเขียนใหม่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
หนูก็เขียนแล้ว
อ่ะ
เขียนตามคำบอกถ้าผิดก็กากบาทแล้วก็ไม่เขียน
ใช่แล้วอ่ะคำนี้นะ เรากินไม่ได้ แต่เรากินข้างในมันได้มันคืออะไร
สตรอเบอรี่
หนึ่ง สอง สาม ขออีกหนึ่งรอบ เก็บเก็บเลย เก็บเลยนะคะคุณเก็บเลยอ่ะทุกคนลงมือเขียนเลยค่ะ
ผิดหนึ่งข้อก็ต้องเขียนหนึ่งข้อ
ใช่ครับผม
หนูไม่ผิด
เยี่ยม
หนูก็ไม่ผิด หนูก็ไม่ผิดทำไมแต่ละอัน
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ย
นะคะ
ต่อไป
พรุ่งนี้เอาอีกยังไม่เสร็จ
อ่ะรอก่อนครูก็รอนั่นแหละแต่ครูเตรียมไว้ก่อน
เร็วๆเสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จ ไม่เสร็จค่ะ ศาลา
เอ้ยไม่เอาละ
ถ้าเขาถึงเขียนถึ 40 เหรอ 50
อ่ะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ แป๊บนึงนะ ครูไปหาที่สองค่ะ โอ้ ครูจ๋ามาแล้ว เหลืออีกสองอัน
เหลืออีกสองข้อใช่ไหม
ใช่ มันจะถูกแล้ว
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ครูจะดูก่อนว่าเขาวางดินสอกันหมดหรือยัง
เขาเขียนถึง 15 ก็ดีใจไม่วางดินสอกับผู้ชาย
นักเรียนคะ ถ้านักเรียนจำสระไม่ได้ ครูอนุญาตให้นักเรียนดูสระข้างหลังนี้ได้นะคะ
หนูไม่ดูค่ะครูคะ
ไม่ดูเยี่ยมเลย
ไม่วาง
อ่ะ ใคร เดี๋ยวถ้าวางนะ เดี๋ยวครูจะเริ่มอ่านละ พุชลีขาวางเดี๋ยว พุชลีขาวางเถอะค่ะ อ่ะ
เขียน 1 2 3 แบบนี้ก็ไม่ถึง
หนึ่ง สอง สาม
เคยไปค่ะ อำเภอ
เคยไปอำเภอ เขียนเลย
โอ้ย ผู้ชายเลย ลอกทำไม ทำไมไม่ลอกสระ อะไรเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สระอำ สระอำ ยังไม่เสร็จเลย
พร้อม อ่ะ ความพร้อมอยู่
เสร็จแล้ว
ยัง ยัง คำสุดท้ายละ คำสุดท้าย คำสุดท้ายยังไม่ต้องไปกินนะ ชลธิดากลับมาก่อน วริดากลับมาก่อน
ไม่ใช่ชลธิดา
เออ นั่งกลับมาก่อน ครูยังไม่อนุญาตให้ไปไหนนะคะ คำสุดท้ายละ เสร็จคำสุดท้ายแล้วก็ไปได้ อ่ะ พร้อมหรือยัง
พร้อม
หนึ่ง
สอง สาม
เก็บเลย เก็บเลย อ้าว เขียน
พออาคาไม่ใช่ เสร็จแล้ว
พัชกรผมลืมสมุดการบ้านไว้ เอากลับไปทำด้วย
คุณครูคะ
เสร็จหรือยัง เสร็จ อ่ะ ใครเสร็จแล้วมาวางบนนี่ เดี๋ยวครูจะตรวจไว้
คุณครูคะ หนูอยากเขียนว่ามันตกจากฝาเขียวว่ามันตกนี่
เออ ทำไมอ่ะ ฮะ